วันนี้จะมาแชร์จุดจบของคนที่ยอมทำอะไรเพื่อแฟนหรือว่ายอมทำอะไรเพื่อใครบางคนจนตัวเองเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่มีคุณค่า ก็คือส่วนใหญ่เนาะคนที่จะยอมทำอะไรโง่ๆยอมทำอะไรที่ไม่เป็นตัวของตัวเอง ยอมทำในสิ่งที่เราต้องเสียสละให้เขามากๆ ส่วนใหญ่คือจะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่มันแบบ toxic หรือว่าคนที่ไม่ค่อยยอมรับความจริง ยกตัวอย่างเช่น เลิกกัน แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมเลิก ไม่อยากเลิกหรือไม่กล้าออกมา แล้วเราก็จะกลายเป็นฝ่ายที่ พยายามทำทุกวิถีทาง เป็นคนดี เป็นคนเสียสละ ยอมเขาทุกอย่างจนรู้สึกไม่ชอบตัวเอง แต่ก็ยังทำอยู่ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาบอกนะคะว่า เฮ้ย การที่เราเป็นแบบเนี้ย มันคือการที่เราจะเริ่มไม่ชอบตัวเองแล้วนะ มันคือจุดเริ่มต้นของความเกลียดตัวเอง คือหงเนี่ยก็เคยอยู่ในความสัมพันธ์หนึ่งนะคะ ที่เหมือนกำลังจะเลิกลากันแล้วแหละ แต่ว่าฝ่ายเราเนี่ยไม่ยอมรับความจริง แล้วก็ยังพยายามไปตื้อง้อเขา ยังพยายามเอาของไปให้เขา พยายามอยากที่จะเจอหน้าเขา ทั้งๆที่เขาก็แบบไม่ได้สนใจใยดี ไม่ได้มีความพยายามหรือว่าไม่ได้ต้องการที่จะเจอเราแล้ว ไม่ได้แยแสอะไรเราแล้วอะ ทุกคนรู้ป่ะว่าการที่เราเป็นแบบเนี้ย ถ้าเราคิดว่าเขาจะยิ่งสงสารแล้วกลับมาหาเรา หรือคิดว่าเขาจะยังพอมองเห็นความดีของเราบ้างอะ หงบอกเลยนะว่าไม่มีวัน เพราะคนที่หมดใจอะค่ะ เขาไม่สามารถที่จะมองเห็นความรู้สึกดีๆ หรือว่ามองเราเป็นคนที่เขาคลั่งรักเหมือนเมื่อก่อนได้แล้วอะ คนหมดใจคือคนที่เป็นคนใหม่แล้ว คือคนเก่าของเราที่เขาเคยรักเราอะ เขาได้ตายจากเราไปแล้ว ตอนนี้เขาคืออีกคนนึง ดังนั้นมันเหมือนเราอะพยายามที่จะไปปลุกให้ศพอะตื่นขึ้นมา หรือไปปลุกให้ซอมบี้อะมามีชีวิต มามีจิตใจ มามีความรู้สึก ซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากทุกคน แล้วยิ่งเราพยายามทำแบบเนี้ย เรายิ่งพยายามเสียสละ พยายามยอมเสียตัวตนของเรา ยอมเสียศักดิ์ศรีของเรา เพื่อให้เขากลับมาหาเราอะ มันยิ่งทำให้เขามองเห็นว่าผู้หญิงคนเนี้ยไม่มีความรักในตัวเองเลย ไม่น่าค้นหาเลย แล้วเขาก็จะมองเราเหมือนเราเป็นของตายอะ หรือเป็นสิ่งของบางอย่างที่ไม่ได้มีราคา ราคาแบบถูกๆอะไรเงี้ย เขาจะกลับมาตอนไหนก็ได้ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่กลับมาด้วย คือหงอะอยากให้ทุกคนเข้าใจจุดนี้ เพราะว่ามันเป็นจุดที่เจ็บปวดนะ หงเข้าใจว่าการที่เราพยายามดึงใคร หรือว่าพยายามที่จะ รั้งใครไม่ให้เดินจากไปอะ มัน มันเจ็บ มันทรมาน แล้วเราก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ แต่ว่าเรายังยอมรับความจริงไม่ได้ สิ่งที่ทุกหงอยากจะบอกทุกคนก็คือ เราต้องยอมรับความจริงให้ได้แล้วก็ต้องผ่านมันไปให้ได้ค่ะ การที่คุณจะผ่านมันไปได้เนี่ยคือคุณจะต้องมีสติแล้วก็อยู่กับความจริงว่า เขาไม่ได้ อยากจะกลับมาหาเราแล้ว เขาไม่ได้อยากไปต่อกับเราแล้ว มันคือสิ่งที่เขาเลือก มันคือชีวิตที่เขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะเดินไปอีกทางนึงที่ไม่ได้มีเราอะเดินร่วมไปด้วย ถ้าเรายังยอมรับความจริงไม่ได้ เราก็จะไม่สามารถไปต่อได้อะตอนที่หงทำที่หงแบบ ไม่ไหวจริงๆนะ หงก็จะ ร้องไห้ฟูมฟาย แต่หงจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะ พอหงรู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่มีค่ากับการที่เราไปตื้อไปอะไรเขาแล้วอะเราก็จะเหมือนไม่อยากทำแล้ว เพราะยิ่งทำยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง เราก็กลับมาอยู่ในพื้นที่ของเรา มาร้องไห้ฟูมฟายเสียใจกับตัวของเราเนี่ยแหละ จนเรารู้สึกว่ามันพอและมันสมควรแก่เวลาและ แล้วก็จุดต่อไปนะคะ step ต่อไปคือเราก็จะต้องมาเปลี่ยน mindset ใหม่ เปลี่ยนความคิด แล้วก็กลับมามองเห็นศักดิ์ศรีในตัวของเราเอง ผมจะบอกทุกคนเลยนะว่า ศักดิ์ศรีของเราอะค่ะ มันคือไม่ใช่ความเย่อหยิ่งหรือว่าความทะนงตัวหรือว่าอีโก้อัตตาอะไร แต่มันคือคุณค่า คุณค่าที่มันมาจากภายในของเรา สังเกตไหมคนที่เขาแบบผู้หญิงที่มีศักดิ์ศรี ผู้หญิงที่รักตัวเองอะจะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้ผู้ชายอะพอใจ จะไม่ยอม ลด คุณค่า จะไม่ยอม เปลี่ยนนิสัยของตัวเองมากจนเกินไปอะค่ะ เพื่อให้ใครบางคนพอใจ คือเขาจะมีจุดยืนในตัวเองอะแล้วการที่คุณมีศักดิ์ศรีในตัวเองอะคุณก็จะเคารพตัวเอง เมื่อคุณเคารพตัวเอง คุณก็จะไม่ปล่อยให้ใครอะเข้ามาทำร้ายความรู้สึกของคุณได้ ดังนั้นวันนี้คุณต้องกลับมาเคารพตัวเองก่อน คำว่ากลับมาเคารพตัวเองคืออะไร คือหลาย ๆ อย่างที่เราอะเคย สัญญากับตัวเองว่าเราจะเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วเราทำไม่ได้อะอย่างเช่น เราให้เขามาทำลายความรู้สึก เรายอมให้เขามามีบทบาทในชีวิตเรา เรายอมให้เขามาทำลายจิตใจเรานู่นนี่นั่นอะไอ ไอเรื่องพวกนี้แหละ ที่มันสะสมมาก่อนหน้าเนี้ยในช่วงที่เรามีความสัมพันธ์ที่ toxic มา มันค่อยๆกด ค่อยๆบดขยี้ self-esteem ของเราหรือว่าความภาคภูมิใจหรือว่าความรู้สึกดี ความรู้สึกเคารพในตัวเรา ซึ่งวันนี้เราถือว่าเราได้กลับมา อยู่กับตัวเองแล้วนะคะ ใช้เวลาเหล่านี้กู้มันกลับมาใหม่ ไอ้คำที่เราเคย สัญญากับตัวเองไว้ หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะทำแล้วเราผิดสัญญากับตัวเองบ่อยๆ ลองกลับมาทำมันใหม่ดูไหม เช่นเอาเรื่องง่ายๆก่อนเลยคือ ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าตัวเองแบบ ยังไม่รู้จะขอบคุณอะไรตัวเอง หรือไม่รู้จะกู้มายังไง ไม่รู้จะ กลับไปทำตัวเองให้ดีขึ้นยังไงนะอันอย่างแรกเลยที่หงจะบอกก็คือ ให้สร้าง ถ้ามันนึกอะไรดีๆในตัวเองไม่ได้ก็ให้สร้างมันขึ้นมา แล้วให้มันเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ ไม่ต้องลงมือลงแรงเยอะ ยกตัวอย่าง อาจจะสัญญากับตัวเองว่าทุกวันฉันจะไปออกกำลังกายวันละห้านาที อาจจะไปออกที่สวนสาธารณะที่ฟิตเนสหรือว่าออกในห้องของเราเนี่ยแหละ ซึ่งวันละห้านาทีอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบเล็กน้อยมากจิ๊บจิ๊บหายใจประมาณสิบนาสิบ สิบรอบก็ผ่านไปแล้วมั้งห้านาที คือมันจะเป็นเรื่องอะไรง่ายๆ เพราะทุกคนรู้ไหมว่าสารแห่งความสุขอ่ะมันจะหลั่งเวลาที่เราได้ลงมือทำอะไรบางอย่าง อย่างเช่นถ้าเราสัญญากับตัวเองว่าวันนี้เราจะออกกำลังกายนะ วันนี้เราจะกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะ แล้วเราทำได้เราก็จะรู้สึกมีความสุข เพราะว่าโดพามีนมันจะหลั่ง พอสารแห่งความสุขหลั่งอะค่ะ มันก็จะทำให้เรารู้สึกดี และเราก็อยากจะทำต่อ ดังนั้นการทำอะไรเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าต่อเนื่องสม่ำเสมอ มันจะทำให้เราค่อยๆรู้สึกดีกับตัวเอง เพราะว่าเรารักษาสัญญากับตัวเอง เราไม่ได้ผิดสัญญา เราไม่ได้เบี้ยวนัดกับตัวเอง อย่างวันนี้หงอ่ะ ก็คิดอยู่ว่า เอ้ย จะออกกำลังกายดีไหม จะไปไม่ไป ไปไม่ไป เพราะว่ามันก็เริ่มดึกแล้วเนาะ สักพักหนึ่งก็คิดว่า เอ้ย ไม่เป็นไร เดินแค่ยี่สิบนาทีพอ คือที่ไม่กล้าไปตอนดึกเนี่ย เพราะว่ากลัวผี <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ แบบมันอยู่ชั้นแปดไง แล้วมันติดกับสระว่ายน้ำแบบเดินออกไปข้างนอกไง มันก็มืด แล้วก็ชอบระแวงว่าจะมีคนเดินจากสระว่ายน้ำเข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือกลัว กลัวมากนะคะ แต่ก็บอกเลยว่าไม่เป็นไรแค่ยี่สิบนาทีเอง ไปไปมามาค่ะ ออกได้เป็นสามสิบนาที เออ ครึ่งชั่วโมง ก็เผาผลาญได้ไปประมาณร้อยกว่าแคลนะคะ ซึ่งมันก็รู้สึกดีกับตัวเองอะ พอเรารู้สึกแบบนี้ ฮอร์โมนของเรามันจะหลั่ง โกรทฮอร์โมนเรามันก็จะหลั่งด้วยตอนที่เราออกกำลังกาย แล้วก็ฮอร์โมนโดพามีนเงี้ยมันก็จะหลั่ง แล้วเราก็จะรู้สึกแบบ เฮ้ย วันนี้ฉันสำเร็จและฉันรักษาสัญญากับตัวเองได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รู้สึกดีผ่านทางลักษณะร่างกายภายนอกมากมาย แต่ว่าหัวสมองหรือว่าข้างในจิตใจของคุณอ่ะมันจะรับรู้ได้ว่าวันนี้คุณได้ทำแบบนี้สำเร็จแล้วนะ แล้วพรุ่งนี้คุณก็จะมาทำอีก แล้วก็ทำให้มันสม่ำเสมอนะคะ โอเค ก็สมควรแก่เวลาแล้ว สรุปเลยก็คือ อย่าไปพยายามทำอะไรเพื่อใครจนเกินไป เพราะตัวของเราก็มีศักดิ์ศรี ตัวของเราก็มีคุณค่า เวลาในชีวิตเราก็สำคัญ ถ้าวันนี้ยังทำอะไรเริ่มต้นอะไรไม่ได้ ไม่เป็นไร ให้ยอมรับความจริงแล้วก็เสียใจไปก่อน แต่พอจุดหนึ่งที่เราเสียใจได้ โอเคแล้ว ให้เราเริ่มสร้างพฤติกรรมใหม่ๆ หรือสร้างความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆให้กับตัวเอง แต่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้เราทำมันได้สม่ำเสมอ แล้วการที่เราทำอะไรใหม่ๆได้แบบสม่ำเสมอ เราจะเริ่มมีความรู้สึกพอใจในตัวเอง อย่าเชื่อหงนะคะ แต่ให้ไปลองทำดูค่ะ ใครทำแล้วได้ผลยังไงนะคะ มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ บ๊ายบาย ฝันดีค่ะ